ภายในเวลาค่อนข้างสั้นก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเลยค่ะ ก็เลยค่อนข้างตื่นเต้น แล้วก็ได้ทีมงานคุณภาพได้นักแสดงคุณภาพที่แบบเวลาเหมาะเจาะทุกอย่างเหมาะเจาะ แล้วก็ได้คลอดโปรเจกต์นี้ในเวลาที่ประมาณ สี่ เดือนได้
ถือว่าเวลานี้ค่อนข้างค่อนข้างไวเลยค่ะผู้กำกับที่มารับช่วงต่อนี้ถือว่าโจทย์ยากไหมคะ
ผมใช่ไหมฮะ
สองคนเลยค่ะ
เอ่อโดยปกติแล้วผมเคยทำงานกับวีกับไตรครีเอชั่นอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะค่ะ
ก็รู้มือกันดีแล้วก็เราก็รู้ว่าทีมผู้จัดเป็นทีมงานคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ก็ตอนที่พี่แนนบอกก็ไม่พอพี่แนนบอกก็ก็ตัดสินใจทำเลย
อ่าฮะ
แล้วเราก็ได้มาเจอกับพีเก้นะครับ ก็ได้สื่อสารกันแล้วก็คิดว่าเออเราไปด้วยกันได้ ก็เลยตัดสินใจทำงานนี้ครับพี่เก้
ค่ะพี่เกียร์ค่ะ
ครับ ขอคำถามอีกทีครับ
งานงานด่วนงานเล่น
งานเดินงาน
ได้ ก็หลังจากได้ได้ อ่าได้ได้โทรศัพท์เนาะจากจากทางจากทางพี่พี่เอมเบอร์เนาะก็ได้ได้งานนี้เข้ามาแล้วก็ได้มาเจอกับพี่แนนพี่ปี แล้วก็อ่า production team ทุกคนของไทยครีเอชั่นก็มีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองจาก อ่าการได้รับหน้าที่ตรงนี้เยอะเลย จากที่เคยอ่ามี จากที่เคยอ่ามี มีคำถามอะไรที่เราถามไม่ได้ในฐานะผู้กำกับเราก็ถามพี่ปีดได้ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้อ่าอ่าทำงานผู้กำกับในในฐานะแบบอ่า partner กับพี่ปีดด้วยนะครับ
การทำนิยาย ยากไหมคะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นนิยายที่ไม่ได้แบบปัจจุบันขนาดนั้น แล้วเราก็ต้อง adapt ให้เป็นบทที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับทั้งไทยและต่างประเทศด้วย แล้วก็ อ่ามีการ คือเนื้อเรื่องมันค่อนข้างอย่างที่เห็นนะคะดราม่าค่อนข้างเยอะ เราก็ต้อง balance balance นิดนึง ก็จะมีการปรึกษากับผู้กำกับนะคะ แล้วก็ทีมทุกคนละค่ะว่าอันนี้พอเป็นไปได้ไหม เพราะว่าพอมาเป็นนิยายอะค่ะ แล้วพอมาเป็น เป็นภาพอีกทีหนึ่งมันจะค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าอ่าไหนจะนักแสดงไหนจะอ่าอะไรที่แบบพอเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นปรับบทกันจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยเนาะเราเราเราปรับปรับกันเรื่อยๆ
อืมใช่
เพื่อให้ดูว่าโอเคนักแสดงน่าจะเล่นประมาณนี้ดีกว่า เล่นประมาณนี้โอเคกว่า แล้วก็คุยกับทางทีมจีนว่าเราจะปรับบทประมาณนี้นะ ให้มันเข้ากับทุกอย่างค่อนข้างค่อนข้างยากค่ะค่อนข้างยาก
ทำไมถึงมาเป็นฟอร์ดพีคะ
ทำไมถึงมาเป็นฟอร์ดพีทเหรอคะ เอาเอาเอาจริงๆนะคะ น้องเนี่ยค่ะมองว่าน้องค่อนข้างมี potential แล้วก็เราเห็นว่าน้องการแสดงดีมากค่ะ แต่ว่าพอบทนี้มันค่อนข้างท้าทาย พอท้าทายแล้วรู้สึกว่าน้องสองคนน่าจะลองเล่นอะไรที่ดูแบบโตขึ้น แล้วเรามองว่าอยากร่วมงานกับน้องเพราะน้องแบบเป็นคนน่ารักอะค่ะ ก็เลยลองอ่าทางทีมวีอะไรทุกอย่างคุยกันแล้วก็ติดต่อกันไป แล้วน้องก็น่ารักมากค่ะมารับเล่นให้ด้วยกันใช่
ในส่วนของผู้กำกับอะค่ะความยากของเรื่องนี้
เออสำหรับผมมันก็คือเวลาที่เราวิ่งกระชั้นชิดมัน tight เนี่ยแล้วก็เราพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะเป็นครั้งแรกที่ Tri Creation ทำงานกับ วี ที วี ด้วย เราก็มีความคาดหวังว่ามันจะต้องดีในระดับที่ที่มาตรฐาน standard ผมอะนะ ซึ่งในเวลาขนาดนี้ถ้าเกิดไม่มีทีมเวิร์กของทีมงาน ไม่มีนักแสดงระดับนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Ford Peat นายนายเฟรนหรือแม้กระทั่งพวกรุ่นใหญ่ต่างๆ พี่มอสเนี่ยมันก็น่าจะยากรวมไปถึงการทำงานกับปีเก้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันทำด้วยกันเป็น partner กันแล้วมันมันไม่ sync กันเนี่ย มันจะไปกันใหญ่ และที่สำคัญที่สุดถ้าเราไม่ sync กับผู้จัด ซึ่งคุณแดนเนี่ย มันจะยิ่งด้วยเวลาอันสั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะเพราะเอิญสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้น มันเกิดปัญหาแหละ แต่ทุกคนร่วมกันแก้ไขมันก็เลยผ่านไปได้ดี แล้วผมค่อนข้างจะอะไรที่ผมไม่มั่นใจว่าดี ผมก็จะไม่บอก เผลอๆไม่ไปยืนสัมภาษณ์ตรงนี้ด้วย แต่ถ้านี้มาแสดงว่าผมมั่นใจแล้วว่าใน standard เนี้ยผมว่ามันโอเคมากๆครับ
อันนี้
ผมเคยทำมาก่อนแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้ว่าพวกผมแบบขี้เขินนะครับ ผมแบบแมนแมนโดนเพื่อนล้อ
อ่า
ทำซีรีส์วายแล้วเหรออะไรเงี้ยถ้าจริงๆครับผมผมเข้าใจมันว่ามันเป็นความรักอีก gender หนึ่ง
อ่า
ซึ่งสมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติมาก แต่ก็ต้องขอบคุณปีเก้ ผมเรียนรู้เรื่องพวกฉาก เอ็น ซี ใช่ไหม
อ่า
อ่าฉากรักแบบเนี้ยก็จากเขาเลย ถ้าเกิดอะไรฉากในดีๆในหนังที่เป็นเรื่องเนี้ยก็ เนี่ยมาจากเขาฝีมือของเขานะครับ
อ่า อ่ะคุณพีเก้คะในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ็น ซี
<laughs>
ด้านฉากรักค่ะ ด้านความรักเรื่องนี้จะมีความเด็ดยังไงบ้างคะ
คือซีรีส์วายเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่า มีแต่ความหวานเหมือนซีรีส์เรื่องอื่นเนาะมันก็จะมีความรู้ความสัมพันธ์ที่มัน ที่มันเป็นมนุษย์มากขึ้น มีความลึกซึ้งมากขึ้น มีความเข้มข้นของอารมณ์ตัวละคร มีการพัฒนาของ character ที่เปลี่ยนจากคนที่รักเป็นกลายเป็นคนที่จากคนที่รักไม่เป็นกลายเป็นคนที่ มันรู้สึกว่าเอ้ยมันรักคนคนหนึ่งเราต้องทำยังไงวะอะไรเงี้ยอ่ามันก็ผ่านจุดนั้นมา แล้วก็ในส่วน part ฉากที่มันเป็นหวือหวือหวาอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
ทำออกมาให้มัน ถ้าตาม passion เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ
สวย
มันจะต้องแบบเป็น อ่าสิบแปดบวกยี่สิบบวกขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่ามันมีความสวยงามแล้วมันมี
อ่าอ่า
hint ของมันอยู่ เราอยากเล่า เอ็น ซี ว่าเอ้ยเนี่ยคือความรักนะไม่ใช่เซ็กอย่างเดียว
มาจากโปสเตอร์ก็มีทั้งโซ่แซดแจมอะไรแบบนี้ trailer ก็มี
อันนั้นต้องตามดูค่ะว่ามันอยู่อย่างนั้นได้ยังไง แต่ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณคือแนนโชคดีมากที่ได้ทีมผู้กำกับที่เป็นคู่ เพราะว่าเราได้พี่ปี้เป็น cinematic เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราอยากภาพสวย เพราะเราไปหลายหลายประเทศมากนะคะ แล้วเราก็ได้ปิเก้ที่มาดูเรื่องเกี่ยวกับความคู่ความ chemistry ความจิ้น ความ เอ็น ซี อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นทีมที่ค่อนข้างโอเค ก็เลยอ่าอยากฝากติดตามด้วยนะคะ ซีรีส์ Yesterday รอยรักวันวานนะคะ เพราะว่าเป็นความตั้งใจของทุกคนนะคะ ตั้งใจของทั้งทีมผู้จัดทีม production ทีมผู้กำกับ ทีม วี ที วี Original ที่เขาตั้งใจ อ่าสร้างผลงานดีๆมาให้นะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามเพราะเป็นซีรีส์วายที่ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นรสชาติใหม่ๆ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
กดดันไหมคะเพราะว่าเป็น original เรื่องแรกของเรา
กดดันค่ะ มากๆค่ะ แต่ว่าแนนเชื่อใจในฝีมือทีมงาน และแนนเชื่อใจว่าอ่าผลงานที่เราตั้งใจทำไม่น่าจะมีปัญหาแย่ แต่ว่าแล้วเราก็เชื่อว่านักแสดงทุกคนเกินร้อยเต็มร้อยแล้วก็ทีมงานทุกคนเต็มร้อยยังไงก็อยู่ที่แฟนคลับแล้วค่ะ ยังไงก็พิจารณาเรื่อง Yesterday ด้วยนะคะ
ท้ายคะแนนฝากค่ะซีรีส์เรื่องนี้ทำไมแฟนๆต้องดู
โอ้ ฝากด้วยกันดีกว่ามาคะทำไมแฟนๆด้วยดูเหรอคะ
ก็ จริงๆสำหรับผมก็คือ เวลาคนเขาบอกว่าซีรีส์เนี่ย จริงๆซีรีส์ที่ทำเป็นซีรีส์ในเมืองไทยจริงๆเนี่ยมันมีน้อย เพราะซีรีส์มันประกอบด้วย production บทนักแสดงและก็ทีมงานต่างๆ เรื่องนี้ด้วยตัวบทแล้วตอนที่ผมอ่านเนี่ยมันมีความมีมิติมากกว่าแค่เรื่องรักใคร่ production ไม่ต้องห่วงผมทำภาพยนตร์เป็นเป็นเป็นอาชีพอยู่แล้ว การทำซีรีส์มันก็คือภาพยนตร์ระยะยาวสำหรับผม รวมไปถึงได้นักแสดงซึ่งผมบอกตรงตอนแรกผมก็เซอร์ไพรส์นะ ผมไม่คิดว่าน้องสองคนรวมถึงน้องผู้หญิงผู้ผู้หญิงด้วย รวมถึงพี่มอสและพี่เต๋าผมอยากฝากหรือกันเนอร์นะ ถ้าคุณไม่เคยเห็นเขาเล่นพี่เต๋าเนี่ยไม่สามารถกลับมาเป็นคนดีได้แล้วนะ ถ้าดูเรื่องนี้
เอา spoil เลย
spoil เลย <laughs> แต่ว่ามันเป็นมิติและมีน้ำหนักของตัวละครทุกคน
<laughs>
มันไม่ใช่ไปที่คู่หลักทั้งคู่เอกทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ว่าทุกตัวละครมันมีน้ำหนัก มันสร้างให้เรื่องราวมันมัน drive ไปข้างหน้าตลอดเวลา เพราะนั้นนี่แหละคือปัจจัยของการเป็นซีรีส์ เพราะนั้นถ้าแฟนคลับที่ชอบวายและอยากได้ดูที่มันเป็นซีรีส์ที่เป็นเป็นภาพยนตร์ระยะยาวจริงๆเนี่ยผมแนะนำเรื่องนี้จริงๆครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแรกหรือเรื่องอะไร แต่มันเดี๋ยวคุณดู trailer ตอนเที่ยงนี้ก็ได้ แล้วคุณก็จะเห็นว่าทำไมคุณถึงจำเป็นจะต้องดูผมใช้คำว่าจำเป็นนะ ถ้าคุณเป็นแฟนคลับวายนะครับ อ่ะพี่พิเก้
อายุฝากนิดนึง
อ่ะโอเค
แล้วก็จบพี่แนนพี่พิเก้ก่อน
เมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็จริงๆอะไรนะ
เออ
เมื่อไหร่ยังไงจะได้ดูกันตอนไหนคะเรื่องนี้
อ๋อจะได้ดูกันตอนไหนอ๋อโอเคเราเลื่อนเป็นเอ่อ
วันที่เก้ากุมภาค่ะ
วันที่เก้ากุมภาใช่เราเลื่อนเป็นวันที่เก้ากุมภาก็เป็น official แล้วเนาะ
ล่ะ ใช่ official
ก็
สองทุ่มวันจันทร์
ขอโทษจริงๆที่ต้องเลื่อนนะครับเพื่อให้ผลงานดีที่สุดนะครับ
ก็เดี๋ยวสรุปให้ง่ายๆนะคะ ยังไงก็ Official คือวันที่ เก้า กุมภานะคะ สองพันยี่สิบหก ก็จะทุกวันจันทร์สองทุ่มที่ วี ที วี เท่านั้นนะคะ Original โอเคส่วนวันที่ยี่สิบห้า
พรีเมียร์ด้วยป่ะจ๊ะ
จะมี premiere นะคะ ที่จะฉายในโรงหนังให้แฟนๆ ทุกคนดูยังไงแล้วก็ฝากนะคะ พูดสั้นๆก็คือเรื่องนี้ ดราม่าแซ่บรักครบรสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แต่นิดนึงค่ะ
อ่ะไปไกล
อันนู้นก่อนเลย